สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจ๊ตังก็จะมาซอยผมให้ลูกค้านะคะ ดูลักษณะผมวันนี้จะมาทำผมทรงซอยสั้นค่ะ สบายสบายซอยสบายสบายสูตรเจ๊ตังนะคะ อันนี้คุณยายจะซอย จะออกสั้นนิดนึง จะทำให้สั้นนิดนึง เอาพอดีแต่ไม่สั้นไม่ยาว พอดีเป็นทรงเสยแล้วก็ปักค่ะ อันนี้จะซอยแบบง่ายๆ สบายๆนะคะ ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมาก ลักษณะซอยก็จะเป็น มาดูข้างนี้ก่อน อาจจะมันมืดเนาะ ขยับขยับ ขออนุญาตนะคะ หมุนข้างนี้นิดนึง โอเค ก็จะมาซอยทีละข้าง ลักษณะก็จะซอยแบบฟันปลาค่ะ อันนี้จะไม่เอาออกมาก คุณยายบอกว่าเอาออกนิดเดียว พอดีให้มันเล็มให้มันเป็นทรงค่ะ
อ่าพอดีสวย
ค่ะพอดีสวยให้ออกทุยๆนิดนึงเนาะ
ค่ะ
เนื่องจากว่ากล้องอาจจะขยับไปขยับมานิดนึง เพราะว่า <laughs> ขยับกล้องเองไหม อันนี้ทรงนี้ทำไม่ยากนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปทำเองได้เลยที่บ้าน เราก็จะจับมาเอียงในลักษณะ 45 องศาเล็กน้อย ตีนผมก็ดึงมาข้างหน้านิดนึง แล้วก็ซอยสไลด์นิดหน่อย ปิดพัดลมก่อน อันนี้ก็เน้นจะปกหูนะคะ ไม่เปิดหู เราจะไม่เปิดหูค่ะ อันนี้ข้างบนจะเป็นไกด์ไลน์แล้ว ทีนี้เราก็จะมาทำ อันนี้จะเป็นทรงที่แบบว่าเราจะไม่มีมาตรฐานอะไรนะคะ ซอยไปเลย ซอยยังไงก็ได้ให้ออกมาสวยให้ลูกค้าพอใจแค่นั้นก็คือพอค่ะ เพราะว่าพื้นฐานแต่ละคนมันมีอยู่แล้ว บางทีลูกค้าเยอะเราก็ต้องเร่งรีบนิดนึง ถ้าซอยจริงๆผมแต่ละคนนี่จะใช้เวลาไม่เกิน10นาทีหรือ 15 นาทีนี้ต้องให้จบงาน อันนี้เราจะซอยข้างนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ ทำให้เสร็จข้างหนึ่งไปเลย อันนี้เราจะไม่มีเกณฑ์อะไรมากมาย ข้างหน้านี้เราจะดึง เอียงจากหูไประหว่าง ติ่งหูกับหัวคิ้วค่ะ ดึงมาเล็กน้อย สไลด์ฟันปลานิดนึง โอเคเรียบร้อย อันนี้ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็เสร็จแล้ว แล้วทีนี้เราก็จะมาทำข้างนี้ นิดนึงค่ะ อันนี้ข้างหน้าเราจะซอยสไลด์เลยนะคะ ออกนิดนึง ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันกับข้างนั้นค่ะ แต่ข้างบนจะเน้นยกนิดนึง เพราะว่าอยากให้ข้างหน้ามันปัด เห็นหรือเปล่าเนี่ย เถิบมานิดนึง โอเค ข้างหน้าก็จะยกขึ้นนิดนึง แต่ไม่ต้องเอาออกมากนะคะ พอดีลูกค้าไม่ต้องการเอาออกเยอะ ต้องการลักษณะว่าให้ข้างบนมันจะออก ผมเยอะๆแล้วมันพองๆทุยๆไม่ให้หัวแบนหัวมัน แฟบค่ะ เราจะทำให้มันทุยๆนิดนึง อันนี้เราจะซอยจากข้างบนแล้วก็ไล่ลงมาข้างล่างนะคะ ซอยจากข้างบนไล่ลงมาข้างล่างความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 นิ้วค่ะ 3 นิ้ว 3 นิ้วครึ่ง ข้างหน้านี่ถ้าคุณยายไม่ชอบยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วครึ่งค่ะ ลักษณะยก 90 องศาแล้วก็ซอยได้เลย ข้างหน้านี่แกไม่ชอบยาวมากก็จะเน้นที่ประมาณ 2 นิ้วครึ่ง แล้วก็ไล่มา 3 นิ้ว 3 นิ้วครึ่งค่ะ ไล่มาเรื่อยๆ จากข้างหน้าแล้วก็กลาง ไล่มาจนถึงกลางศีรษะ จะให้ดูข้างหลังก่อน อันนี้เรายกมาแล้วนะคะ อันนี้จะ 90 องศา อันนี้จะอยู่ที่ประมาณ อันนี้นะคะ อันนี้จะอยู่ที่ประมาณ2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่งถึง3 นิ้วค่ะ แล้วแต่ว่าลูกค้าชอบสั้นชอบยาว หรือว่าก็อาจจะแล้วแต่ความเหมาะสมของผมแต่ละคน เราก็จะเช็คผมไปเรื่อยๆนะคะ คล้ายๆกลีบส้ม ไล่ไปเรื่อยๆ อันนี้เราจะยกเอก 90 องศา แต่เราจะเน้นฐานตรงช่วงกลางไปหาโคน กลางไปหากลางศีรษะค่ะ กลางท้ายทอยไปหากลางศีรษะ จะยกที่ 90 องศานะคะ เราก็จะไล่มาเรื่อยๆ ไล่มาเรื่อยๆ อันนี้ก็กลางท้ายทอย แล้วก็ไล่มาไล่มา ลักษณะเราจะซอยแบบฟันปลานะคะ ไล่มาเรื่อยๆ เราจะเน้นความยาวที่ประมาณ แล้วแต่ชอบนะคะ 2.5 นิ้ว แล้วก็ไม่เกิน 3 นิ้วค่ะ สั้น ไม่สั้นไม่ยาวมาก อันนี้สำหรับของคุณยายนะคะ ไล่มาเรื่อยๆค่ะ ไล่มาเรื่อยๆ คือมันจะเป็นการเช็คผมไปในตัวด้วย ก็คือไล่ไปจนหมด ก็คืออันไหนที่มันเกินออกมา มันก็จะเกินออกมา แล้วก็จะซอยออกได้ มันจะพอดีกันเลย โอเค ทีนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันกับข้างนั้น เราจะเน้นติ่งหูจนถึงหางคิ้วข้างนี้ค่ะ ไล่ออกมาเลยค่ะ ฟันปลาค่ะ อันนี้เราก็จะจับไล่มาเรื่อยๆ เอียงลักษณะ 45 องศา แล้วก็ทะแยงแบบตัดแบบฟันปลาค่ะ เวลาตัดก็คือเกณฑ์ข้างบนกับตีนผม เป็นไกด์ไลน์นะคะ ไล่มาเรื่อยๆ จะเน้นลักษณะให้มันออกมาถวยๆค่ะ อันนี้จะเป็นเกณฑ์ข้างบน แต่อันนี้จะเป็นเกณฑ์ข้างล่าง จากตีนผมให้เหลือลายผมยาวประมาณ นิ้วครึ่งค่ะ เผื่อไว้ ปกติก็จะเหลือ1นิ้ว แต่เราจะเกินไปประมาณนิ้วครึ่ง เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราก็จะค่อยมาเช็คดูอีกทีนึง โอเค นี้พอข้างนี้เสร็จแล้ว เล็มนิดนึง ข้างนี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ลักษณะก็จะเป็นจากติ่งหูนี้ตั้งถึงหัวคิ้ว เพราะว่าคุณยายไม่ชอบสั้นมาก แล้วทีนี้เราจะมาเช็คด้านหลัง โอเค ก้มนิดนึงค่ะ แล้วทีนี้เราจะไปดูว่าด้านหลังมันจะเท่ากันไหม ถ้าไม่เท่าเท่าไหร่เราจะมาเช็คตรงนี้ อันนี้เราต้องใช้กิ๊บช่วยนิดนึงนะคะ โอเค อันนี้ความยาวจากถ้าตัดนี่เราจะเริ่มตัดตั้งแต่ช่วง คิ้วค่ะ ไม่ใช่หูค่ะ ช่วงหู ช่วงกลางของหูแล้วก็ดึงมาประมาณ 90 องศา ความยาวก็จะประมาณอยู่ที่ นิ้วครึ่งถึง2นิ้วค่ะ แต่หัวนี้นี่จะประมาณนิ้วครึ่ง เพราะว่าไม่ชอบยาวมาก เอาแบบพอดี ถ้าใครชอบยาวก็จะอยู่ที่ 2 นิ้วนะคะ เมื่อกี้นิ้วครึ่ง อันนี้ก็จะอยู่ที่ไล่ลงมาเป็น2นิ้ว นี่เราจะดึงออกมา 90 องศา แล้วก็เล็มตรงมาเลย อันนี้ก็จะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะหวีเสยจากด้านหน้ามาด้านหลัง ลูกค้าก้มนิดนึงแล้วเราก็จะตวัดขึ้นชั้นสุดท้าย ซิกแซกฟันปลาค่ะ ซิกแซกฟันปลาเล็กน้อย เราก็จะมาเช็คผมเท่ากันไหม ถ้าผมเท่ากันก็โอเค เสร็จ ทีนี้เราต้องการให้ผมตีนผมมันทุยนะคะ เราจะช่วยด้วยการใช้ปัตเตอร์เลียนไถค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าปัตเตอร์เลียนอาจจะดังนิดนึง อันนี้จะเล็ม ไรผมที่มัน มีส่วนเกินออกมา โอเคเรียบร้อย ก้มนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำให้ผมทุย นิดนึงค่ะคุณยาย โอเค อันนี้ก็จะให้ลูกค้าก้มนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้ฟันปลาสับ ใช้หวีรองแล้วก็ยก 90 องศานะคะ แล้วก็เริ่มเลยสับฟันปลา 1 2 นะคะ ไม่ใช่ไม่ต้องถึง 3 มันจะเยอะไป เพราะกรรไกรเราคม อันนี้ สับด้านหลังแล้วก็มาสับด้านข้าง ผมแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางทีมันจะมีขวัญอยู่ข้างในตรงนี้ ของคุณยายจะมีขวัญอยู่ตรงนี้ เราต้องมาแก้ไขตรงขวัญ ขวัญผม แก้ไขโดยการติดกิ๊บไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็มาซิกแซก ให้ผมมันสไลด์เท่ากัน โอเค ข้างนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาด้านนี้นะคะ ข้างนี้ก็จะมีขวัญผมเหมือนกัน ทำเหมือนกันค่ะ นี่โอเค อันนี้ข้างหลังเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไดดูอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเหลือสองข้าง เราจะมาสไลด์หูข้างนี้ก่อน สไลด์เหมือนกันกับข้างหลังเลยนะคะ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ สไลด์นิดนึงนี่ค่ะ คุณยายทำข้างหน้าก่อน จะซอยข้างหน้าให้ก่อนนะคะ อันนี้ก็ดูข้างหน้า ข้างหน้าเราก็จะยก 90 องศา แล้วก็ใช้กรรไกรฟันปลาสไลด์ สไลด์แล้วก็ให้ตวัดผมกลับไปข้างหลังนะคะ เพื่อที่จะไม่โดนหน้าลูกค้าค่ะ ผมก็จะได้พลิ้วๆเวลาเราเอามือ สางผม โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ เปิดพัดลมให้ลูกค้าก่อนลูกค้าร้อน <laughs> เพราะว่าไม่ได้ติดแอร์ ไม่ได้เปิดแอร์ เดี๋ยวเราจะมาเป่าดูทรงกันนะคะ เป่าดูทรงผมก่อน ผมมันตัดจะได้ก็งามว่ะ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป่าให้ดูเฉยๆค่ะ ยังไม่ได้ไรอะไรเลย แต่ผมคุณยายนี่สวยมาก ก้มนิดนึงค่ะ ก้มนิดนึงให้ลูกค้าดูข้างหลังหน่อย ขอโทษค่ะ อันนี้จะให้ดูข้างหลังนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราซอยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการไดไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูเลยค่ะ ว่าจะออกมาสวยหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึง ขนาดไม่ไดก็สวยแล้วนะคะ นางแบบสวยๆหน่อย <laughs> นางแบบอายุเท่าไหร่แล้ว
60แล้วนะคะ
อ๋อเหรอคะ คุณยายทำอะไรคะคุณยาย
ก็มีร้านค้าขาย
อ๋อ ขายดีไหมคะ
ก็พอขายได
บอกอ๋อ
้
ไปตลาดเช้าทุกวันหรือเปล่าคะ
ค่ะ ไปทุกวัน
อ๋อ ขอให้ขายดีๆนะคะ ได้ทรงผมใหม่ค่ะ
สาธุ
จ้าโอเคค่ะ เดี๋ยวมาไดผมกันเลยค่ะ เดี๋ยวดูนะคะว่าจะสวยหรือเปล่า ข้างหน้าเราก็จะยกนิดนึงนะคะ ก็ใช้สเปรย์เราใหญ่
บ่ใส่ <laughs>
เอาแบบส บายๆเนาะ เอาทรงเสยเนาะ
จ้า ใส่
จะไปงานไปการข้างนี้เราก็ใส่บางคนก็สมัครใส่สเปรย์
จ้า บ่ใส่ล่ะ
ก็มักแบบสบายๆบ้านเฮาเนาะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
อันนี้ก็
อันนี้จะตัดผมแบบสบายๆสไตล์เจ๊ตังนะคะ ถ้าใครสนใจก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่องเจ๊ตังคนภูไทค่ะ เดี๋ยวเล็มตีนผมนิดนึง อันนี้อันไหนไม่สวยเราก็จะยกขึ้นมา เล็มซิกแซกฟันปลานิดนึงค่ะ อันนี้จะลากไส้นิดๆค่ะ อันนี้ก็เป็นทรงที่เราทำเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ อันนี้เราก็จะดรายนิดนึง แต่ว่าเราไม่ได้ฉีดสเปรย์นะคะ อันนี้จะเป็นท้ายทอย ก้มนิดนึงค่ะคุณยาย โอเค นี่ค่ะ นี่ให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นทรงเสยสบายๆนะคะ ถ้าใครชอบทรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย